สวัสดีค่ะ มาพบกับ SC พี่สีอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่สีมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากลูกค้านะคะ สุดที่สนใจนะคะกระบะ บี ที ห้าสิบ หนึ่งจุดเก้า ดี บี แอล เอส พี High Laser หรือกระบะ สี่ ประตูตัวท็อปของเรานั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกระบะรุ่นนี้นะคะ คันนี้เลยค่ะ คันนี้เลย มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคาปกติจะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่ลูกค้าท่านใดที่จะซื้อสดนะคะ รับไปเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใช้เงินรับรถน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะพี่สีก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ จ่ายเงินรับรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นพี่สียังมีของแถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพรบค่าจดทะเบียน รวมถึงชุดแต่งรอบคัน ลูกค้ารับไปฟรีๆเลยค่ะ ใช้เงินรับรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่เพียงอาชีพข้าราชการธุรกิจ นักธุรกิจ หรือค้าขายเกษตรกรก็สามารถออกรถคันนี้ได้ค่ะ หรือลูกค้า สนใจที่จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่จะซื้อรถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามสีได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ากระบะ บี ที สี่ ประตูตัวท็อปคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยเตือนด้านหน้าเลยนะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างกลางวันเป็น แอล อี ดี คุณสมบัติของไฟ แอล อี ดี ก็คือให้ความสว่างและชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้ออัลลอยก็จะเป็นล้ออัลลอยเป็น two-tone นะคะ ขอบ สิบเก้า ทำให้ดูดุดัน แข็งแกร่ง มาพร้อมบันไดข้างนะคะ แข็งแรง ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีระบบความปลอดภัยเชิงป้องกัน นั่นคือมีระบบ Blind Spot นะคะ ก็คือเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนและขณะถอยหลังค่ะ และอีกอย่างเราจะมี Smart Keyless Entry นะคะ ก็คือรัศมี แปดสิบ เซนสามารถเปิดรถล็อกรถได้ด้วยนะคะ Smart Keyless ปุ่มสีดำนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในจะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ มีการตัดเย็บที่ประณีต และก็ในส่วนของอาที่นั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งพนักพิงด้านหน้าด้านหลังและการยกสูงนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนนะคะ ข้างในกันอีกนะคะ ถ้าจะเป็นพวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ซึ่งสามารถปรับเสียงได้ ปรับคลื่นได้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีใส่ในส่วนของแว่นตานะคะ ก็มีที่เก็บแว่นตาให้ลูกค้าด้วย เวลาอาจจะเปลี่ยนใส่เป็นแว่นกันแดดอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถเก็บเป็นระเบียบได้ไม่เสียหายนะคะ ท้ายนี้พี่สีฝากและย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะ บี ที ห้าสิบ Pro ดี บี แอล High Laser ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ลูกค้ารับไปเลยนะคะ ส่วนลดจุๆไปเลยก็คือเหลือเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรดาวน้อยนะคะ ตัวนี้อยากใช้เงินรับรถน้อยก็คือแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท จะได้ของแถมไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพรบหรือของแถมครบครันนะคะ ตัวนี้ลูกค้ารับไปเลย และมีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเหลือเพียงหนึ่งคันเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เก้า SC พิสิหรือ แอด Line ที ยู เค ที ไอ เอ็น จี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สิด้วยนะคะ เลือก Mazda เลือก PIJITPHET ค่ะ